สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำมินิปริซึมโพลค่ะ รุ่น TPS หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ามินิปริซึมนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะให้ไม้โพลนะคะมาเป็นห้าท่อนด้วยกันนะคะ ค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวปริซึมค่ะ มีทั้งหน้าศูนย์นะคะ และหน้าลบสามสิบค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีลูกน้ำให้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์เอาไว้สำหรับเปลี่ยนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะวิธีการใช้งานนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าหน้าศูนย์นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นหน้าลบสามสิบนะคะ เราสามารถนะคะ หมุนตรงนี้ค่ะ ตรงกลมได้นะคะ หมุนลักษณะนี้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะมาหมุนตรงตัวปริซึมตรงนี้นะคะ ค่ะเมื่อหมุนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้มาเปลี่ยนตรงหน้าศูนย์ได้เลยค่ะ แล้วก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเราก็จะได้เป็นหน้าศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีเลขศูนย์อยู่ข้างๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไม้โพกับปริซึมกันดีกว่าค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะเราก็เอาไม้ท่อนโพนะคะออกมาสามท่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีเกลียวอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็จะสามารถเอาไม้นะคะ ต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะ ค่ะส่วนด้านนี้นะคะให้เรานะคะคลายล็อกตรงนี้นะคะ และนำตัวตรงนี้นะคะใส่เข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะให้ล็อกตรงนี้ค่ะ ค่ะก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานตัวมินิปริซึมโพลนะคะรุ่น TPS หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะจะมาดูนะคะสามารถมาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ แอดไลน์ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ